ไม่แน่ใจว่ามีใครได้ติดตามข่าวเหตุการณ์ใน ต่างประเทศ และได้ฟังถึงเรื่องตึกถล่มไหมครับที่บังกลาเทศโรงงานถล่ม มีใครได้ฟังบ้างครับยกมือสิในข่าวเรื่องนี้บ้าง ยกมือใหม่ครับมีใครได้ฟังข่าว ใน1 เดือนเนี่ยมันไม่ใช่เกิดหนเดียวนะ มันเกิด3โรงหรือ4โรงผมไม่แน่ใจโรงงาน ตัดเย็บเสื้อผ้าในบังกลาเทศถล่ม3โรงด้วยกัน บางครั้งคนตายเป็นร้อยคน แต่ครั้งสุดท้ายที่รุนแรงที่สุดเนี่ย1,000 กว่าคน นะครับ เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่กระทบ และมีผลสะเทือนต่อบริษัทที่จ้าง ชาวบังกลาเทศทำงานก็มี H&M พวกเราถ้าใครไปที่ สยามพารากอนก็จะเห็นร้าน H&M เป็นร้านของ พวกสวีเดนนะครับ H&M แล้วก็จะมีร้านของ Walmart Walmart นี่เป็นบริษัท ใหญ่แบบยิ่งกว่า Tesco Lotus อีกนะค้าปลีกพวกนี้ก็จะสั่งผลิตยีนในบังกลาเทศ ร้านอย่างซาร่านะครับ แมงโก้อะไรพวกนี้เป็นพวกยี่ห้อแบรนด์แต่ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะจ้างคนบังกลาเทศผลิตแล้วก็ส่งขาย สิ่งที่ผมจะเล่าก็คือว่าพอผลสะเทือนที่เกิดขึ้นเนี่ยคนตายจำนวนมาก พวกผู้บริโภคจำนวนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาในแคนาดาใน เยอรมันในสวีเดนในยุโรปตะวันตกเขามีปฏิกิริยา ไม่พอใจกับ บริษัทอย่าง H&M หรือ Walmart หรือ Zara เขาจะประท้วงเลยขึ้นป้ายประท้วงโน่นนี่นั่นแล้วเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ในเว็บไซต์กลายเป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับมีการประท้วงหน้าสถานทูตก็มี คือฝรั่งเนี่ยเขาจะมีความรู้สึก เรื่องแบบนี้ฝรั่งเขาจะละเอียดอ่อนเขาจะไวอะไรก็ตามที่ เป็นการทำร้ายเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับหรือละเมิดสิทธิ การมีชีวิตของสัตว์เนี่ยฝรั่งก็จะมีปฏิกิริยาตอบโต้ประท้วงทำให้บริษัทผู้จ้างผลิตเนี่ยจะต้องรีบปรับตัวแก้ไขอย่างรวดเร็ว ที่ผมเล่าให้ฟังนี่ก็คือว่า คือ ผู้บริโภคเนี่ย มีอิทธิพลมากเหมือนกันนะ แต่ของเมืองไทยของเราไม่ได้มีอิทธิพลแบบนั้นเรามันถูกจูงจมูกได้ง่ายเชื่อเขาใครจ้าใครหลอกอะไรก็เชื่อหมดครีมหน้าขาวครีมหน้าเด้ง นะกินไอ้อะไร ไอ้พวก อะไรนะเป็นคล้ายสกอตเนี่ยนะกินแล้วโอ้โหรูปหล่อเป็นบ้าเลยทั้งที่คุณภาพมันไม่เท่ากับไข่ไก่ฟองเดียวก็ยังไม่เท่าแต่แพงชิบเป๋งเลยแต่เราก็ถูกหลอกให้กินกันจนได้ นะอันนี้คือพวกเราเป็นนักบริโภคนิยมแบบถูกจูงจมูกได้ง่ายสนตะไคได้ง่ายต้องพูดคำนี้แล้วกันแต่ที่ฝรั่งเขาจะตื่นตัวเขาจะเอาใจใส่ ต่อเรื่องสิทธิมนุษยชนต่อเรื่องสิ่งแวดล้อมต่อเรื่อง สัตว์เรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วแต่สิ่งเหล่านี้จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในสหรัฐอเมริกายุโรปผู้บริโภคเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะในพวกเราในเอเชียไม่ค่อยใส่ใจอ่ะมึงตายก็ตายไปซวยก็ซวยไปกูก็ได้นุ่งเกงยีนราคาถูกก็ช่างมันเถอะ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจระหว่างวิธีคิดของฝรั่งพวกหนึ่ง กับพวกเรา ซึ่งบริโภคโดยไม่แคร์ นะ หรือบางทีปลูกพืชก็ไม่แคร์โอ้อย่าไปกินเลยผักแปลงนี้นี่ตรงนี้ไปกินที่อื่นโน่นตรงนี้มันเอาไว้ขายที่ไหนได้ฉีดสารพิษเพียบเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นชาวพุทธได้ยังไงให้คนอื่นกินของที่มันรู้ว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามที่เล่าให้ฟังก็ว่าแนวโน้มของโลกเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเรื่องของการผลิตเรื่องของการบริโภคและผู้บริโภคนะครับ ทีนี้แล้วมันมาเกี่ยวข้องยังไงล่ะกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ผมก็อยากให้ คุณครูนะครับและผอ.ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้สักหน่อยนะครับ เราจะมองเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมองในเรื่องของ เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นศูนย์เครือข่าย สำหรับโรงเรียนเองหมู่บ้านเองหรือเราจะเห็นในบริบทอีกบริบทหนึ่ง เห็นเรื่องของโลกทั้งใบหรือเปล่า นะครับ ช่วยรูดม่านหน่อยนะ